สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนนี้ สวัสดีตอนบ่าย 3 เคลียร์ของพี่น้อง เวียดหากะเมือเมื่อกี้นี่ แต่ยังบ่ทันได้แล้วคักดอก เหลือมุงหลังคา เดี๋ยวเพิ่นจะมามุงทีหลังเลย ที่เหลือเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วก็ทาสี ทาเองค่ะ ซ่าดอกนางมีสีอยู่ ทาสีเองก็ได้นะ สีอันเก่านางยังมีอยู่ แค่ซื้อก็ซื้อแค่รองพื้นก็พอ ทาสีเดิม สีเฮือนสีเก่านี่มันเหลืออยู่ แล้วก็สิทา ซื้อแค่สีรองพื้น กำลังเริ่มเคลียร์ของพี่น้อง เพื่อสิแล้ว เคลียร์เบิดมื้อ เพราะว่ามันพวกก้อนอิฐแตก พวกอิหยัง คันเฮาเคลียร์บ่เบิดมันก็สิรกหูรกตาเนาะ ยังบ่แล้วอยู่ ฝั่งนั้นยังบ่แล้ว ขยะหลาย เพราะว่าขนาดเคลียร์ไปรอบหนึ่งแล้วก็เผาไปรอบหนึ่งเลยเด้ พวกกล่องกระเบื้อง พวกอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็วันนี้ นางได้ปูนขาวมาแล้ว เบิ่งในไอ้ยูทูบเขาเจ้าอ่ะ มันเฮ็ดให้น้ำใสอีหลี แต่ต้องใช้เวลาประมาณ 5 ถึง 10 มื้อ หรือว่ากว่านั้นเพิ่นว่า เพื่อปูนสิได้เฮ็ดให้ตะกอนน้ำนอน ใครเอ่ย ซื้อมา มันกระสอบละ 8 กิโล มันสอบละ 8 กิโล แต่ว่ากิโลละ 50 บาท แพงแน่ แต่ค่าส่ง 100 ปลาย เพราะมันหนักเด้ เพราะว่าปูนน้ำหนัก 18 กิโล โอ้ ข้าวหอมมะลิ เจ้าคือใส่กระสอบข้าวหอมมะลิ หนักเด้ นางสิไปโรยลงน้ำพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งเขาเจ้ารีวิวนั่นหลาย รีวิวว่ามันใส มันเป็นปูนเปลือกหอย โอ้ หนัก นี่ นี่ แคลเซียมเปลือกหอยแท้ 100% ตราหอยสามตัว ปูนเปลือกหอยพี่น้อง คุณสมบัติลด เดี๋ยวนะ กดดันเหรอ ช่วยเพิ่ม pH เนี่ย เพิ่ม pH ในน้ำ ในบ่อกุ้งบ่อปลา อัตราใช้ 40-60 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ 60 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ 40-60 กิโลกรัม อันนี้มันที่นางสั่งมาเนี่ย 18 กิโลกรัม แต่พื้นที่เฮามันบ่ได้ฮอดไร่เนาะ มันแค่สระน้ำแค่ความกว้าง 20 เมตร ความยาวนี่ 20 เมตร ความกว้างนี่บ่ฮอด 10 ซ้ำ ประมาณ 7-8 เมตร แล้วก็ความลึกก็แค่ ตัวนี้ลึกแค่เมตรกว่าๆ ฝั่งนู้นคือลึก 2 เมตร กะคำนวณเบิ่งนะ คำนวณเบิ่งกะคาสิประมาณนี่แหละ ประมาณ 18 กิโลนี่แหละ สั่งมา 18 กิโล ไร่หนึ่งมันใส่ประมาณ 60 กิโล สำหรับที่บ่อน้ำไร่หนึ่งเนาะ นี่บ่อน้ำเฮาน้อยเดียวนึง บ่ฮอดไร่ แล้วก็มันใส่แปลงดินได้พร้อมเลยพี่น้อง เฮาเอาไปโรยตามแบบต้นหมอกต้นไม้ เงาไม้ เฮาแปลงดินเนาะ แล้วก็นางสิไปโรยใส่ผักนำ มันแปลงดินมัน แล้วก็ปูนนี่ก็ไล่พวกไอ้มดแมงพร้อมเด้อค่ะ จำหน่ายโดยปูนทองการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช้กับพืชไร่สวนทุกชนิด และก็บ่อกุ้งบ่อปลา โอ้โห ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง มันปรับค่า pH นางจะทดลองสั่งมาสองถุง ถุงละ 59 บาท 59 บาท 59 บาท เป็น 100 แล้วก็ค่า มันสิแพงนำค่าส่งพุ้น สองกระสอบนี่ กับค่าส่งแล้วเบิด 340 บาท <laughs> เพราะว่ามันหนักเนาะ ค่าจัดส่งตั้ง 18 กิโล นางก็สิไปโรย โรยปูนแล้วจังสิมาเก็บความสะอาดตรงนี้ เพราะว่าฝั่งโน้นเก็บแล้วแล้ว แล้วก็จะรีวิวบ้านเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการให้ดูเนาะ สีทาเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวจังทา ขอให้มันแล้ว ขอให้ได้มีครัวให้เฮ็ดกิน แล้วก็มีที่นั่งเล่น เฮามีบ่อนนั่งเล่นจังซี่นี่ เวลาแขกคนมาก็คือแบบว่าหมู่มาหามาก็เชิญมาพี้โลด บ่ต้องเข้าไปในเฮือนให้มันยุ่งยากเนาะ แล้วก็แบบว่าเพิ่นมาเล่นๆ มาชั่วคราวนี่ มันก็เป็นสถานที่นั่งสบายพี่น้อง รอบๆ นางก็สิปลูกต้นไม้ เดี๋ยวนางสิรีวิวให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ตอนนี้เราต้องไป อยากให้น้ำใสเดี๋ยวนี้นะ อยากให้น้ำใสที่สุด นางสิไปโรยปูนก่อนเด้อค่ะ สองกระสอบเนี่ยขอให้ใสนะคะ ใสไม่มาก ขอให้ใสหลายเติบ <laughs> ใสไม่มากค่ะ ไปโรยฝั่งเหนือลมเนาะ ลมจังสิได้พัดมาทางพี้ พัดมาทางพี้ เดี๋ยวโรยปูนเสร็จจะจังสิรีวิวบ้านให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องค่ะ เย้ บ้านเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปไหนก็ได้แล้ว ไปหาเพื่อนฝูงก็ได้แล้ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้เฝ้าช่าง คันเฮาบ่เฝ้ามันสิบ่ได้แบบตามที่เฮาต้องการเด้ หรือว่าวิธีการใส่ประตูแบบใด การเฮ็ดแบบใด เคาน์เตอร์อยู่ฝั่งใดเนาะพี่น้อง ก็ตาม มันก็เป็นแบบตามความชอบของนาง นางให้เฮ็ด คือจั่งซี้แหละ คืออันนี้คันเฮาบ่อยู่นี่ ไอ้โตที่เป็นต้นปลูกต้นไม้นี่นาง มันสิเฮ็ดให้เฮาแค่อิฐก้อนเดียวขึ้น ซาฟังเว้า นางบอกว่าบ่แม่น นางต้องสูง มันจั่งสิบาลานซ์กับรูปร่างของมัน แล้วก็ความสูงของอันนี้ก็นางเป็นคนบอกเองว่า เออ สูงส่ำนี้เนาะ สูง 3 เมตร สูงส่ำนี้ดีๆ เพราะมันสิได้บาลานซ์กับเวลาใส่หลังคาใส่หยังเนาะ ความสูงของอันนี้ต้องบอก คันบ่บอกเขาเจ้าก็สิเฮ็ดตามอำเภอใจเขา มันก็สิบ่งาม มันใส่ประตูต้องใส่ฝั่งใด ใส่ฝั่งใด เปิดออกฝั่งใด เพราะเฮาก็คำนวณอยู่ว่า ถ้าเปิดฝั่งนี้มันสิเกะกะห้องนี้ บ่ห้องใดนี่ ห้องใดน้อย เฮาก็พยายามที่สิบ่เปิดประตูเข้าทางห้องที่มันน้อย เปิดออกนอก เหมือนห้องแต่งตัว เหมือนห้องไอ้เสื้อผ้าเนาะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู ขออนุญาตไปโรยเปลือกหอยก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ แล้วก็ แต่ว่าของสระน้ำอ้ายนะใสได้ แต่เป็นสระบ่ใหญ่ เพราะว่าเพิ่นเอาขี้ควายลง เอามูลควายลงหลาย เพิ่นมูลควายมูลงัว เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ เพิ่นมีงัว ใสกะบ่ถึงขนาดว่าใส เป็นใสนั่นใสแบบเป็นใสแบบขุ่นๆเนาะ โอ้ย ผักขะแยงที่นางถิ่มลงเนาะ งามเสยเนาะ แล้วก็มาสังเกต นางไปลกผักขะแยงมาถิ่มลงในน้ำไว้ ขอให้ใสนะคะ ว่าจะได้น้ำใส มาเบิ่งเนื้อปูนมัน เนื้อปูน เนื้อขาวๆ มันเป็นสุ่มๆเลยพี่น้อง บ่ปิวดอกนะ ว่าย่านมันปิว มันเป็นสุ่มๆ เออ บ่ปิว มันเป็นสุ่มๆเนาะ พี่น้องว่าถ่ายคลิปก็เห็นแต่ใส่เสื้อตัวนี้เนาะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้จะเสื้อใส่ทำงาน <laughs> นางก็ใส่ตัวเก่าแล้วจังตัวอื่นจังบ่เปื้อน ในเมื่อเสื้อตัวนี้มันเปื้อนแล้วก็ใส่ตัวนี้แหละ ใส่ตอนแบบว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเกี่ยวกับ โอ้ มันเปียกนะ นึกว่ามันเป็น มันไอ้แห้งแล้วมันสิปิว มันบ่ปิวแล้วมันเปียก อันนี้คือสถานที่นั่งเล่นพี่น้อง ก็คือ เดี๋ยวก็จะได้ปูหน้ามันขึ้นอีกอยู่ เพราะนางสิปูเอง แต่นี่เพิ่นลาดไปซื่อๆ อันนี้คือบ่อนนั่งเล่น เหลืออีกมุงหลังคา แต่หลังคาจะเป็นหลังคาใส อาจจะใสขุ่นๆ ส่วนบ่อนนี้ก็สิปลูกต้นไม้ประดับรอบๆ แล้วก็ใส่ไฟส่องให้มันสวยเนาะ เป็นบ่อนนั่งเล่น ไปจะถึงใส่ใสพี่น้อง ประมาณ 9 มันบ่แดด แดดก็สิแดดแค่มุมส้นนี่น้อยเดียว 9 โมง 10 โมง 11 โมงนี่คือฮ่มเบิดแล้ว นี่เป็นบ่อนนั่งเล่นนะคะ ความสูงกะ 3 เมตรนั่งเอา อันนี้ก็นางเป็นคนบอกเขาเองว่าเอาสูงประมาณนี้ ถ้าต่ำเกินไปมันก็จะบ่บาลานซ์กัน มันสิบ่งาม บ่อนปลูกต้นไม้ นี่นะ นี่ อันนี้รีวิวให้ดูนะคะ จะปลูกต้นไม้รอบๆ นี่ อันนี้ก็ต้องบอกเพิ่นว่าเอากว้างประมาณนี้ แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดกว้างพี้ นางบอกบ่ถืก ต้องปรับเข้า ปรับเข้า ได้ปรับเข้าให้ใหม่ มันกว้างเกิน อันนี้คือสถานที่นั่งเล่นนะคะ นางมักแบบนี้ อันนี้นางเป็นคนออกแบบเอง นางมักแบบนี้ว่านางสิปลูกต้นไม้รอบเสา แล้วก็บ่อนนั่งเล่น แล้วก็ตรงอันนั้นที่มันเป็นช่องว่างข้างบนนะ ก็คือปะให้มันเป็นช่องว่างให้ลมพัดผ่าน หลังคาเป็นหลังคาแบบว่าพอดีกับเหล็กเลย แต่เป็นหลังคาใส นี่ครับ เข้าไปดูในบ้าน ไปเบิ่งครัว จ๊ะเอ๋ เข้ามาก็สิเป็นโซฟานะคะ ส่วนเคาน์เตอร์นะ บ่แม่นว่านางแต่ว่าอยากคิดเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดไว้แบบว่ามันบ่ได้มีครัวพี่น้อง นางเป็นคนมักแบบนี้อยู่แล้ว นางอยากได้ นางคิดไว้ว่ามันต้องได้เฮ็ดครัวออกไปแล้ว แต่ว่าเคาน์เตอร์นี่คือนางมักอยู่แล้ว คือเป็นหยังนางถึงมัก เวลานางไปเห็นโรงแรมนางมีเคาน์เตอร์ แบบว่าเคาน์เตอร์สำหรับเขาใส่ไมโครเวฟ ใส่แบบว่ากาน้ำร้อนไว้ชงไอ้กาฟงกาแฟนะ นางเลยมัก นางก็เลยเฮ็ดเคาน์เตอร์ในบ้านนี่นะ ตั้งใจเฮ็ดอยู่แล้ว ต่อให้เฮ็ดครัวไปก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้ว เพราะนางมัก ก็สิเป็นบ่อนไว้แก้วไว้หยังซี้นะ เฮาก็สิไว้แก้วไว้หยัง แล้วก็มีกาน้ำร้อน มีหยังไมโครเวฟจั่งซี้ คือเป็นเคาน์เตอร์นะ ว่าแล้วแหละก็ได้ นางเฮ็ดหยังนางก็คิดค่ะ บ่แม่นนางบ่คิด นางคำนวณ เพราะมันเป็นความชอบของนาง อย่างเช่นประตูนี่เปิดไปทางใด เปิดเข้าใด นางคำนวณเบิดนะคะ ก็อย่างเช่นเฮือนเฮามันบ่กว้างเนาะ ห้องนี้เป็นห้องกว้าง ประตูนี่ก็ต้องเปิดผลักออกมานี่ เพราะว่าห้องนี้มันจะกว้าง แต่ห้องข้างในมันเป็นห้องแต่งตัว มันสิแคบ พยายามบ่ให้ประตูผลักเข้าไปใส่ห้องที่แคบ ก็เป็นห้อง ประตูนี่ก็ผลักเข้าไปทางห้องนอน ก็คือสิเป็นห้องที่ว่ากว้าง แล้วมันสิบ่เฮ็ดให้แคบจังซี้ อย่างห้องน้ำนี่มันแคบ เฮาก็บ่เฮ็ดประตูผลักเข้าไปข้างใน ให้ประตูผลักออกมาข้างนอกจังซี้เนาะ คือทุกอย่างคำนวณเบิดจ้า บ่แม่นบ่ได้ใช้สมองบ่คิดค่ะ คิดเบิดว่าต้องเฮ็ดแบบใด เพราะมันเป็นความชอบจังซี้ ประตูผลักเข้าผลักออกนี่คือคำนวณเบิดนะคะ จังซี้ คือห้องใดที่มันแคบนะ สิพยายามสิบ่ผลักประตูเข้าไป แต่เคาน์เตอร์นี่คือนางมักอยู่แล้ว บ่แม่นว่านางสิเฮ็ดครัวอยู่นี่ถาวรดอก นางมักอยู่แล้วจ้ะ อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวนะคะ อย่างเช่นนี้ค่ะ มาเบิ่งห้องครัวจ้า ประตูใส่แล้วเรียบร้อย นี่ห้องครัวนางก็สิเป็นห้องครัวเล็กๆ กระทัดรัด แล้วก็ใส่เคาน์เตอร์ตัดยาว เป็นหยังนางจะใส่เคาน์เตอร์ตัดยาวแบบนั้น เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้สถานที่ตรงนี้เป็นที่กว้างและได้ตั้งโต๊ะนั่งกินข้าวได้ ถ้านางเฮ็ดเคาน์เตอร์กวมท่อตรงนี้ยาวไปจังซี่ สถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่แคบถิ่มซื่อๆ ถ้าสิตั้งโต๊ะกินข้าวก็ต้องตั้งเข้ากับผนังและตั้งทรงยาว มันสิบ่งาม ดังนั้นนางเลยเฮ็ดเคาน์เตอร์ตัดแบบนี้ แล้วให้สถานที่ตรงนี้มันกว้าง แล้วหาตู้เย็นเอาหยังมาตั้งบังไว้ท่อ เพราะจะให้มันได้ตั้งโต๊ะกินข้าว พี่น้องคำนวณดีๆ นี่ คันนางเฮ็ดเคาน์เตอร์กวมมานี่ไปจังซี่ มันก็สิเฮ็ดให้ช่องนี้เป็นช่องแคบ แค่ได้ย่างเฮ็ดกับข้าวซื่อๆ เด้ นางสิตั้งโต๊ะกินข้าวอยู่ไสบัดนี้ เคาน์เตอร์มันต้องยาวพี้ ท่ออยู่พี้เนาะ เคาน์เตอร์มันต้องยาวจากจุดนี้ไปจนฮอดพุ้น บัดนี้ก็สิตั้งโต๊ะกินข้าวไว้ได้ ก็ตั้ง ต้องได้ตั้งขอบเข้ามุม มันก็บ่งาม แล้วก็บ่อนนี้นางก็เผื่อไว้ เผื่อเอารถจักรเข้ามาจอดหั้นนะ คือนางคำนวณเบิด นางเฮ็ดหยัง นางบ่แม่นว่านางบ่มีหัวคิด บ่ได้คำนวณ คิดอยากทำก็ทำอะไรก็ได้ จั่งซี้ บ่แม่นค่ะ คำนวณเบิ่งเบิดค่ะ อย่างเช่นเฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาเฮ็ดเคาน์เตอร์ตัดนี่มันเฮ็ดให้กว้าง ได้นั่ง ได้ตั้งโต๊ะกินข้าวแม่นบ่ แต่ถ้าเฮ็ดทรงยาวนี่ เคาน์เตอร์มันสิออกมาฮอดนี้เนาะ ยาวไปจั่งซี้ ยาวไปสถานที่ สถานที่ตัวนี้ก็สิออกเป็นทรงกว้างยาวเนาะ ตั้งโต๊ะกินข้าวก็สิได้ตั้งเป็นทรงยาวนี่ก็บ่ได้ ก็เกะกะ ต้องได้ตั้งเข้ามุมจั่งสิได้ คำนวณเบิ่งเบิดละค่ะ แต่ละอย่างคำนวณเบิดทุกอย่างนะคะ มันก็บ่ได้น่าเกลียดดอกท่อก็ได้ ก่อนจะมีท่อนี่เนาะ แต่ก่อนช่างเพิ่นเฮ็ดนำแบบนี้ แบบว่าช่างก็ว่าแหละ ช่างเพิ่นก็บ่ได้เก่ง มันช่างมันเนาะ ที่จริงมันต้องฝังท่อใน แต่เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ เฮาก็บ่ว่ากันเนาะ ส่วนเรื่องการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่ออกแบบเนี่ยนางคิดคำนวณเบิดค่ะ บ่แม่นบ่คิดจ้า ไม่ใช่ว่าคิดจะทำก็ทำ บ้านก็จะเป็นบ้านเด้อ บ่แม่นเบิดน้อยๆ พี่น้องค่ะ อย่างเช่นอย่างนี้ บ่แม่นเบิดน้อยๆ เด้ เห็นว่าเดี๋ยวนี้น้อยๆ นี่ก็ได้ แต่มันก็เหมาะสมดี ได้มีบ่อนนั่งกินข้าว เคาน์เตอร์ล้างถ้วยล้างจานเนาะ สะดวกสบาย อย่างเช่นนี่ ส่วนสียังบ่ทันได้ทา ก็สิทา ความคิดนางตรงนี้นางสิเอาไอ้บ่อนนี้นะ บ่อนที่มีถังข้าวนางสิเอาไอ้ตู้อันนั้นนะ ตู้ใส่จานนั่นนะ เป็นตู้แก้วขึ้นมาพอดีกับส่ำตู้เย็นเนี่ยนะ นางสิเอาตู้นั้นมาตั้งบังท่อตัวนี้ไว้ ความคิดนางนะ ก็คืออยากให้ตัวนี้มันโล่ง แล้วก็ให้มันได้ตั้งโต๊ะกินข้าวเนาะ นี่ค่ะ โต๊ะกินข้าว นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ครัวนะคะ พี่น้องจ้า จั่งใดกะเว้าหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อน ก็สิไปตลาดก่อน หาซื้อแนวเฮ็ดกิน สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ขอบคุณทุกคนที่ให้คำแนะนำและให้ความรู้เนาะ และติชม ที่นางเว้าก็คือนางอธิบายเด้อค่ะ นางบ่ได้เว้าเจาะจงใส่ บ่ได้อธิบายว่า แต่ละอย่างที่การเฮ็ดขึ้นมานี่ต้องคำนวณ เป็นหยังจึงเฮ็ดครัวกะทัดรัดน้อยๆ จั่งซี้ ก็คือเฮ็ดตามงบ งบเฮามีส่ำนี้ ในใจเฮาก็อยากเฮ็ดกว้างพู้นแหละ เพราะว่าเฮาก็มันจั่งสิได้สว่างไสว จั่งซี้ก็เฮ็ดกว้างให้มันสุด สุดห้องเฮือน สุดจั่งซี้เลย แต่งบเฮามีแค่ส่ำนี้ เฮาก็เฮ็ดส่ำนี้ แล้วก็อีกอย่างเฮาก็อยู่ผู้เดียว ก็คือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าน่ารักโอเคดีเนาะพี่น้องเนาะ ครัวเล็กๆ มีฮอดโต๊ะนั่งกินข้าว ก็ถือว่าบ่ได้คับแคบพี่น้อง สามารถเข้ามาหลายคน คันมาเฮ็ดกินหลายคนซอยกันก็บ่แคบ เพราะว่าเราเฮ็ดกิน ของเฮาก็ตั้งบนโต๊ะ เฮาบ่ได้ตั้งกับพื้น แต่ว่าตั้งบนโต๊ะ แกะนั่นแกะนี่ นี่ก็ตั้งบนโต๊ะเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่เคาน์เตอร์เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับความทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ที่เว้าไปก็บ่ว่าสบายก็คืออธิบายจ้ะ โอเคค่ะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีจ้า